สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนเข้าสู่โลกของอากิระ โทริยามะ ซึ่งจะใช้เพื่อนำเสนอเรื่องราวในวันนี้ ผ่านช่วงเวลาแห่งความทุ่มเทและความหลงใหลในการวาดการ์ตูน อากิระ โทริยามะ ได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมการ์ตูนเช่น ดราก้อนบอลและด็อกเตอร์สลัม การเดินทางของในวงการมังงะเต็มไปด้วยความท้าทาย การเรียนรู้ และการปรับตัวเพื่อสร้างสรรค์เรื่องราวที่ไม่เพียงแค่บันเทิง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ผมชื่ออากิระ โทริยามะ ตัวผมเกิดในวันที่ ห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ที่เมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิ ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ตัวผมมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหลงใหลในการเขียนการ์ตูน ซึ่งได้สร้างสรรค์ผลงานมากมายที่คนทั่วโลกต่างรู้จักและชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลหรือด็อกเตอร์สลัม การเดินทางของผมในโลกการ์ตูนนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย และความสำเร็จที่ผมภูมิใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีจุดสิ้นสุด ผมได้จากโลกนี้ไปในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ แต่ผลงานและความทรงจำที่ผมสร้างขึ้น จะคงอยู่ตลอดไปในใจของผู้คนที่รักในการ์ตูน ผมใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเก็บตัว ผมมักจะอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายและแสงสีของเมืองใหญ่ เพื่อให้สามารถทุ่มเทเวลาให้กับงานเขียนและครอบครัวของผมได้อย่างเต็มที่ ผมมีคู่ชีวิตที่น่ารักชื่อนาจิมิคามิ เธอเป็นนักเขียนมังงะประเภทโชโจ ที่มีความสามารถไม่แพ้กัน เรามีลูกด้วยกันสองคน ซาสึเกะ บุตรชายของผมเกิดในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และคิกะ บุตรสาวเกิดในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ชีวิตในชนบทที่เงียบสงบช่วยให้ผมสามารถโฟกัสกับงาน และครอบครัวได้อย่างไม่มีสิ่งรบกวน หนึ่งในงานอดิเรกที่ผมชื่นชอบคือการประกอบโมเดล ซึ่งผมใช้เวลาว่างจากการเขียนเพื่อสร้างสรรค์ผลงานโมเดลที่มีคุณภาพ และมีความหมายสำหรับผม นอกจากนี้ ผมยังมีความรักต่อสัตว์เลี้ยงมากมายที่เคยเลี้ยงดูไว้ ในช่วงเวลาต่างๆ เช่น สุนัขสองตัวในช่วงเริ่มต้น ตามมาด้วยแมวของผมและนกหลายตัวในช่วงที่ผมทำงานเกี่ยวกับด็อกเตอร์สลัม และในช่วงทำดราก้อนบอล ผมเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้และแมว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และต่อมาผมได้เริ่มเลี้ยงสุนัขพันธุ์คอกี้ และแมวพันธุ์คอนิชเร็ก ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละครอย่างวิรุธ ยังเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานของผมด้วย ผมมีความหลงใหลในการเล่นวิดีโอเกมและชอบดูหนัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอเลี่ยนและ Galaxy Quest ในการเดินเล่นกับสุนัข และการขี่มอเตอร์ไซค์ของผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่อาจแยกจากชีวิตประจำวันได้ โดยความหลงใหลในการขี่มอเตอร์ไซค์นั้น เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่ผมได้รับใบขับขี่ ชีวิตส่วนตัวของผมแสดงให้เห็นถึงการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และการใช้เวลากับครอบครัวและงานอดิเรก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของผมอย่างมาก งานอดิเรกเหล่านี้อาจมีอิทธิพลต่อผลงานสร้างสรรค์ของผมในบางระดับด้วย การเริ่มต้นอาชีพของผมในโลกการ์ตูน เริ่มจากการทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิกก่อนที่จะหันมาเขียนมังงะ ผมได้เข้าร่วมการประกวดมังงะยังจำอวอร์ดของชูเอชะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ไม่สามารถชนะการประกวดได้ อย่างไรก็ตามผมได้รับโทรศัพท์จากคาซึฮิโกะโทริชิมะ บรรณาธิการของชูเอชะ ที่แนะนำให้ผมไม่ยอมแพ้ และในที่สุด Wonder Island ก็เป็นผลงานแรกที่ได้รับการตีพิมพ์ของผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการเดินทางของผมในโลกการ์ตูน ผมเริ่มต้นผลงานการ์ตูนที่ทำให้ผมได้รับความนิยมครั้งแรกคือ ด็อกเตอร์ สลัมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ผลงานนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ช่วยให้ผมได้รับรางวัลโชกกุกังมังงะอวอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นการยอมรับความสำเร็จในฐานะนักเขียนมังงะ ตามมาด้วยผลงานชิ้นสำคัญของผม ดราก้อนบอล ซึ่งเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และดำเนินไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ผลงานชิ้นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผมเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะนักเขียนมังงะเท่านั้น แต่ยังสร้างผลกระทบทางวัฒนธรรมอย่างกว้างขวาง ผ่านการดัดแปลงเป็นอนิเมะและเกม นอกจากนี้ผมยังมีส่วนร่วมในการออกแบบตัวละครสำหรับเกม Dragon Quest ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และมีส่วนร่วมในโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความนิยม และอิทธิพลของผมในวงการมังงะและอนิเมะเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความหลากหลายของผมในฐานะนักสร้างสรรค์ด้วย การได้รับรางวัลโชกกุกังมังงะอวอร์ดสำหรับด็อกเตอร์สลัมและการได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากดราก้อนบอลไม่เพียงแต่เป็นการรับรองความสำเร็จของผมในอาชีพนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นการตอกย้ำว่าผลงานของผมมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมป๊อปโลกอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของมังงะ อนิเมะหรือแม้กระทั่งวงการเกม ผมได้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ดราก้อนบอลนั้นมาจากเรื่องราวคลาสสิกของจีน Journey to the West ผมได้ดัดแปลงและนำเสนอตัวละครและเรื่องราวในแบบฉบับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ตัวละครหลักถูกสร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจของตัวละครใน Journey to the West ที่มีเอกลักษณ์และมีพลังพิเศษ ในช่วงแรกของการสร้างดราก้อนบอล ผมเคยได้รับคำแนะนำว่าตัวละครหลักดูธรรมดาเกินไป ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องราวไม่ได้รับความนิยม คำแนะนำนี้ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงแนวทางเรื่องราว โดยเน้นที่การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้ดราก้อนบอลได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง ผมยอมรับว่าผมสนุกกับการคิดเรื่องราวมากกว่าการวาดภาพ และมักจะคิดเรื่องราวเพียงแต่ละตอนในการทำงาน ซึ่งบางครั้งทำให้ผมพบกับความยากลำบากในการทำให้เรื่องราวมีความสอดคล้อง การมีความยืดหยุ่นในการพัฒนาตัวละครและเรื่องราว โดยมีการเปลี่ยนแปลงตามคำแนะนำหรือความคิดเห็นจากผู้อื่นเช่น การเปลี่ยนแปลงตัวละครเซลล์ จากคำแนะนำได้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อให้เรื่องราวน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แม้ว่าผมจะพยายามนำโกฮังมาเป็นตัวละครหลัก แต่สุดท้ายผมรู้สึกว่าโกคูยังเหมาะสมกับบทบาทนั้นมากกว่า และในกระบวนการสร้างดราก้อนบอล Z Battle of God ผมได้รับแรงบันดาลใจจากคำแนะนำของนักเขียนบทภาพยนตร์สำหรับตัวละครบิวเทพเจ้าการทำลายล้าง และซูเปอร์ไซย่ากอดทำให้สามารถนำเสนอวิกฤตใหม่ ให้กับตัวละครหลักที่แข็งแกร่งเกินไปจนไม่มีอะไรท้าทาย การทดลองและปรับเปลี่ยนในการพัฒนาเรื่องราว และตัวละครทำให้ผลงานของผมมีความน่าสนใจและมีชีวิตชีวาอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงการยอมรับอิทธิพลจากหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำจากบรรณาธิการ ความสนใจส่วนบุคคล หรือแม้กระทั่งคำแนะนำจากนักเขียนบท ทำให้ผลงานของผมเป็นที่รักและจดจำได้ถึงวันนี้ ผมเชื่อมั่นในการไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงและท้าทายตัวเอง แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความกดดันจากความนิยม ผมมุ่งมั่นที่จะเป็นนักสร้างสรรค์ที่ซื่อสัตย์ต่อตัวละครและเรื่องราวของผม แม้ว่ามันอาจจำเป็นต้องให้ตัวละครหลักต้องสละชีวิต เพื่อให้เรื่องราวมีความสมจริง และลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นก็ตาม ผลงานของผม เช่นดราก้อนบอล ไม่เพียงมีอิทธิพลต่อวงการมังงะและอนิเมะเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนและนักสร้างสรรค์รุ่นหลังด้วย การที่ผมได้มีส่วนร่วมในการสร้างเรื่องราว และการออกแบบตัวละครสำหรับ ดราก้อนบอล Z Battle of God เป็นตัวอย่างของการยอมรับการเปลี่ยนแปลง และการนำเสนอวิกฤตใหม่ ให้กับตัวละครที่มีพลังมากจนถึงจุดสูงสุด ผ่านแนวคิดและมุมมองเหล่านี้ ผมหวังว่าจะไม่เพียงแต่ตอบสนองความคาดหวังของผู้อ่านเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการท้าทาย และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ผมกลายเป็นหนึ่งในนักสร้างสรรค์ที่มีอิทธิพลมากที่สุด ในวงการมังงะและอนิเมะ ผมหวังว่าผลงานของผมจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความสุขให้กับผู้คนได้มากมายต่อไป ขอบคุณสำหรับการเดินทางที่ยาวนานและวิเศษนี้ อากิระ โทริยามะ ได้จากไปแล้ว แต่ผลงานและแรงบันดาลใจที่เขาทิ้งไว้จะยังคงอยู่กับพวกคุณต่อไป ความหลงใหลและความรักในการสร้างสรรค์เรื่องราว และตัวละครที่ได้แบ่งปันนั้น หวังว่าจะเป็นแสงสว่างที่นำทางให้กับนักสร้างสรรค์รุ่นต่อๆไป และยังคงกระตุ้นให้ผู้คนทั่วโลกค้นพบความสุขในโลกแห่งการ์ตูน และอนิเมะจงอยู่กับความสุขและความฝันของคุณตลอดไป ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ของเราเพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณครับ